วันนี้เราอยู่กันที่ชุมชนกุฎีจีน ชุมชนกุฎีจีนครับมีประวัติความเป็นมากว่า สองร้อย ปีครับตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาย่านฝั่งธน เป็นแหล่งรวมชาวไทยเชื้อสายโปรตุเกสแหล่งรวมวัฒนธรรมไทยจีนและโปรตุเกสเข้าด้วยกันได้อย่างลงตัว จะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ เราเริ่มกันที่วัดกัลยาณมิตรครับหรือวัดกัลยาณมิตรวรมหาวิหารครับมีความหมายว่ามิตรที่ดี มาถึงครับเราก็ชมทัศนียภาพริมแม่น้ำเจ้าพระยาจากด้านนอกกันก่อนครับ จากนั้นก็เข้าไปด้านในวัดครับ มาถึงเราก็ทำบุญครับเพื่อที่จะซื้อธูปเทียนไปนมัสการไหว้พระขอพรกันครับ วัดนี้เป็นวัดเก่าแก่ของไทยครับ เป็นการผสมผสานศิลปะไทยจีนได้อย่างลงตัวครับ ภายในวัดมีทั้งเทพเจ้าจีน และพระพุทธไตรรัตนนายกหลวงพ่อโตครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปนมัสการหลวงพ่อโตครับ เราก็ไหว้พระขอพรเทพเจ้าจีนกันก่อนครับ จุดธูปจุดเทียนครับ แล้วก็ไหว้พระขอพรมีทั้งหมด สาม กระถางนะครับ เราก็ทำตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ในวัดครับ จนครบ สาม กระถางเป็นที่เรียบร้อยสำหรับวัดกัลยาณมิตรวรมหาวิหารครับ สร้างขึ้นโดยพระยานิกรบดินทร์สร้างถวายแก่รัชกาลที่ สาม ครับ จากภายนอกวัดเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเป็นวัดแบบเทพเจ้าจีนเลยนะครับ มีการผสมผสานกันระหว่างวัฒนธรรมจีน และวัฒนธรรมไทยได้อย่างลงตัวเลยครับ จากนั้นครับเราก็เข้าไปด้านในครับ เพื่อที่จะไปนมัสการพระพุทธไตรรัตนนายกหลวงพ่อโตครับ หรือที่คนจีนเรียกติดปากกันว่าซำปอกงครับ ซึ่งประชาชนและนักท่องเที่ยวทั่วไปจะนิยมมากราบสักการะขอพร โดยมีความเชื่อว่าชีวิตจะมีความสุขความเจริญยิ่งขึ้น จะได้พบเจอกับเพื่อนและกัลยาณมิตรที่ดีครับ ผมก็เลยเสี่ยง ซี เอ็ม ซี ครับเพื่อที่จะขอพรแต่ขออุบเป็นความลับนะครับว่าได้เลขเท่าไหร่ จากนั้นครับกราบลาหลวงพ่อโตแล้วออกมาด้านนอกวัดครับ ภายนอกวัดยังมีอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญครับ นั่นก็คือหอระฆังวัดกัลยาณมิตรนั่นเองครับ เขาบอกว่าเป็นหอระฆังแขวนที่ใหญ่ที่สุดในไทยเลยนะฮะ ตีระฆังเพื่อความเป็นสิริมงคลเรียบร้อยแล้วครับ ก็ได้เวลาบอกลาวัดกัลยาณมิตรครับ ใกล้กับวัดแห่งนี้ครับยังมีศาลเจ้าเกียนอันเกงครับศาลเจ้าจีนฮกเกี้ยนของชุมชนกุฎีจีน ซึ่งถือเป็นศาลเจ้าเก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งในฝั่งธนบุรีเลยครับ แม้จะเก่าแก่ครับ แต่ก็ยังคงความสวยงาม ไม้แกะสลักเก่าแก่ร่วมร้อยปีครับศาลเจ้าเกียนอันเกงครับสร้างในสมัยรัชกาลที่สามครับซึ่งมีความสวยงามของเครื่องไม้แกะสลัก ภาพจิตรกรรมฝาผนัง และสิ่งสำคัญครับ คือมีเจ้าแม่กวนอิมอายุกว่า หนึ่งร้อย ปี และศาลเจ้าแห่งนี้ยังได้รับรางวัลอนุรักษ์ศิลปะสถาปัตยกรรมดีเด่นอีกด้วยครับ ออกจากศาลเจ้าเกียนอันเกงครับในที่สุดเราก็เจอป้ายคำว่ากุฎีจีนสักทีครับ จากนั้นครับเดินตามทางมาเรื่อยๆครับก็จะหลงนิดนึงนะฮะเพราะว่ากุฎีจีนเนี่ยมีซอยเยอะมากครับ แต่เราก็อาศัยการถามครับถามชาวบ้านแถวนั้นเขาก็บอกเราแนะนำครับว่าต้องไปเที่ยวไหน ระหว่างทางก็จะมีแผนที่ให้เราด้วยครับกันหลง ต่อให้มีแผนที่ครับ แต่เราก็หลงอยู่ดีครับ ถ้าไม่หลงไม่ใช่เราครับ เราก็ถามชาวบ้านแถวนั้นมาเรื่อยๆครับ แล้วก็เดินมาตามทาง ซึ่งบ้านในชุมชนกุฎีจีนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นบ้านไม้นะครับ เพราะว่ามีความเก่าแก่ และในที่สุดครับ เราก็เดินทางมาอีกหนึ่งสถานที่สำคัญ
บอกเวลาเที่ยงไง
โบสถ์ซางตาครูสครับหรือในภาษาโปรตุเกสแปลว่ากางเขนศักดิ์สิทธิ์ครับ สร้างโดยพระเจ้าตากสินพระราชทานที่ดินให้แก่ชุมชนชาวกุฎีจีน เพื่อที่จะสร้างโบสถ์แห่งนี้ครับ สถาปัตยกรรมของโบสถ์ซางตาครูสครับเป็นการผสมผสานกันระหว่างศิลปะแบบนีโอคลาสสิกและเรเนซองส์ลักษณะของโดมนั้นครับก็ถอดแบบมาจากโดมของมหาวิหารฟลอเรนซ์เลยครับ ที่เมืองฟลอเรนซ์แคว้นทัสคานีประเทศอิตาลีนั่นเองครับทำให้ภายนอกของโบสถ์เนี่ยดูมีความวิจิตรงดงาม แต่ก็ไม่ได้หวือหวาจนเกินไปครับ สำหรับโบสถ์ซางตาครูสนี้นะครับเมื่อก่อนเนี่ยสร้างด้วยไม้ทั้งหลังเลยนะครับ แล้วก็เกิดอุบัติเหตุไฟไหม้ครั้งใหญ่ครับทำให้มีการบูรณะปฏิสังขรณ์ครั้งใหญ่ แล้วก็สร้างด้วยปูนจึงกลายมาเป็นโบสถ์ซางตาครูสอย่างที่เราเห็นทุกวันนี้ครับ เดินเลียบจากโบสถ์ซางตาครูสมาข้างๆโบสถ์ครับก็จะเจอกับร้านขนมฝรั่งหลานแม่เป้า อีกหนึ่งของดีหนึ่งของเด็ดของชุมชนกุฎีจีนครับนั่นก็คือขนมฝรั่งกุฎีจีน หากใครมาชุมชนกุฎีจีนแล้วไม่ได้ชิมขนมฝรั่งกุฎีจีนถือว่ามาไม่ถึงครับ วันนี้เราอยู่กันที่ร้านขนมฝรั่งหลานแม่เป้าครับหนึ่งร้านโบราณเก่าแก่ดั้งเดิมของชุมชนกุฎีจีนจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ มาถึงครับเราก็บุกเข้าไปในบ้านเขากันเลยครับ ขอขมาขออนุญาตสวัสดีทักทายแล้วก็ไปสัมภาษณ์กันเลยครับ และตอนนี้ครับผมก็อยู่กับดาวชุมชนของเรานั่นเองครับนั่นก็คือ
อ๋อดาว <chuckles>
แม่แหม่มครับสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ <chuckles>
บ ขออนุญาตเรียกคุณพี่แหม่มแล้วกันนะฮะ
ค่ะ <chuckles> ได้หมด
โอเคครับ คุณ
<chuckles>
คุณพี่แหม่มแนะนำตัวหน่อยครับ ก็ชื่ออะไรครับ
ชื่อ เอาชื่อจริงชื่อเล่น ชื่อชื่อ
ได้ได้
ชื่อ ชื่อเล่นก็วิส อา แหม่ม
ครับ
ค่ะ ก็เป็นรุ่นที่ ห้าของ
เป็นทายาทรุ่นที่ห้า
ค่ะ ของขนมฝรั่งกุฎีจีน
ครับผม
ค่ะ
อ่าแล้วมันทำยังมันเป็นยังไงครับขนมฝรั่งกุฎีจีนไหน present หน่อยฮะ
อ่า ลักษณะมันจะเป็นแบบกรอบนอกนุ่มในคือบิออกมาข้างในมันจะเป็นแบบเนื้อนุ่ม
ครับ
ๆ สีขาว
ครับ
แล้วก็ ข อ่า ขนมของเรานี่ทำจากไข่เป็ด น้ำตาลทราย และแป้งสาลี ไม่ไม่ใส่ผงฟู
อืม
ไม่ใส่สี ไม่ใส่กลิ่น
ครับผม
แล้วก็ขนมเรานี่ก็ได้ขึ้น ได้ขึ้น ได้ขึ้นทะเบียนทางกระทรวงวัฒนธรรม ได้ขึ้นทะเบียนเป็นขนมที่เป็นมรดกทางวัฒนธรรมแห่งชาติ
ขนมมรดกทางวัฒนธรรมแห่งชาติอืม
อ่า จากกระทรวงวัฒนธรรมเป็นผู้ขึ้นทะเบียนให้
อ๋อสุดยอดเลยครับ
แล้วก็ รุ่น รุ่นที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นชาวโปรตุเกสที่สมัยสมเด็จพระเจ้าตากสิน
ครับ
พระราชทานที่ดินมาให้ ให้ ให้มาอยู่แถวๆนี้
ครับ
แล้วก็ชาวโปรตุเกสมาอยู่ แล้วก็ได้นำขนมนี้มาทำกันขึ้นเพื่อว่าแจกจ่ายกันในช่วงเทศกาลคริสต์มาสปีใหม่
อื
แล้วก็สืบต่อมาทั้งหมดตอนนี้ห้ารุ่นทั้งหมดประมาณสองร้อยห้าสิบกว่าปีแล้ว
ม สองร้อยห้าสิบ ปีขนมนี้จากรุ่นที่หนึ่ง อันนี้พี่แหม่มเป็นรุ่นที่เท่าไหร่นะครับ
อ่า รุ่นที่ห้า
รุ่นที่ห้า
ใช่
แล้วแม่เป้านี้
แม่เป้าเป็นรุ่นที่สาม
แม่เป้ารุ่นที่สามแสดงว่าพี่แหม่มก็คือเป็นหลานแม่เป้า
เป็นหลานใช่
นั่นก็เลยเป็นที่มาของคำว่าขนมฝรั่งกุฎีจีนหลานแม่เป้าโอเค
หลานแม่เป้าค่ะ ค่ะ
อ่า อันนี้ขายยังไงนะฮะถุงละ
ถุงละสี่สิบบาท
ถุงละสี่สิบบาทนะฮะ
มีสี่ชิ้นเท่ากับชิ้นละสิบบาท
อ๋อชิ้นละสิบบาท แล้วถ้าจะสั่งนี้สั่งยังไงฮะ
สั่งก็ต้องโทรมาตามที่เบอร์ หรือว่าสั่งในเพจก็มี
สั่งในเพจก็ได้หรือว่าโทรมาสั่งได้เลย
ใช่ ใช่
ร้านเปิดวันไหนบ้างครับ
วันจันทร์ถึงวันศุกร์ แล้วก็ส่วนวันเสาร์นี่ก็แล้วแต่ออเดอร์ ก็จะเปิดตั้งแต่
อืม
อ่า ประมาณสักแปด เก้าโมง เก้าโมงถึงสี่โมงเย็น
ครับผม
ค่ะ
ก็ใครท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อสั่งได้นะครับ ร้านหลานแม่เป้าครับ ขนมฝรั่งกุฎีจีน หนึ่งซอง สี่ชิ้น สี่สิบ บาทครับ เปิดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เก้าโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นครับ ตามคอนแทคด้านล่างนี้เลยนะฮะ โอเคครับ งั้นสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่แหม่มดาวชุมชนของฝรั่งขนมฝรั่งกุฎีจีนของเรามากๆเลยครับสำหรับชุมชนกุฎีจีนครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเดี๋ยวรบกวนทำอย่างนี้ให้ผมหน่อยนะครับ อย่างนี้ปุ๊บ แล้วก็อย่างนี้ครับ อ่า โอเค เดี๋ยวอีกรอบนะครับ หนึ่ง สอง
<chuckles>
โอเคครับ คุยกันมาสักพักครับ ก็เริ่มจะสนิทกันมากขึ้นครับ พี่แหม่มเขาก็เลยชี้ให้ดูว่าไหนๆก็มาแล้วกินไหมล่ะ เนี่ยอยู่ตรงเนี้ย ผมก็เลยงั้นเอาวันนี้นะครับว่าแล้วก็ชี้แล้วก็หยิบกินเลยครับ ครับ อันนี้ทานได้เลยใช่ไหมครับ
ทานได้เลยค่ะ
โอเคครับ
มันจะเห็นข้างนอกเนี่ย มันจะเป็นเหมือนสีน้ำตาล มันคือส่วนที่กรอบแต่พอบิเข้าไป
อืม ครับ
มันจะ
บีต้องบีออก
มันจะเป็นสีขาวนุ่มอ่า
ขาวอืม อืม
<chuckles>
เหมือนอยู่โปรตุเกส
<chuckles>
นึกว่าอยู่โปรตุเกส
<chuckles> เห็นบางคนเขาก็บอกเป็นอะไรนะ ก็เค้กชิ้นแรกของประเทศไทยหรือเปล่า
อ
ไม่แน่ใจ <chuckles>
ื ม อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของเค้กในประเทศไทยครับ มาจากขนมฝรั่งกุฎีจีน ก็เป็นได้ อร่อยมาก กรอบนอกนุ่มในเลยนะครับ
ทานกับชากาแฟแล้วก็ไอติมน้ำหวานนมอะไรก็อร่อยค่ะ
อืม กินเปล่าๆยังอร่อยเลยครับ
<chuckles>
จากนั้นครับพี่แหม่มแกก็ขึ้นไปในบ้านครับ แล้วลงมาพร้อมกับรูปภาพหนึ่งใบครับ พร้อมกับให้ดูว่านี่แหละคือแม่เป้าตัวจริง
อยู่และอันนี้เป็นพี่แหม่มที่เกาะ
อ๋อนี่คือพี่แหม่ม
ใช่ แม่อาย่าเป้าเนี่ยเขากำลังทำขนมอยู่ ทำขนมอยู่แล้วเราก็ไปเกาะเกาะลังขนม
ครับ
ตอนเด็กๆ
ชมภาพแม่เป้าตัวเป็นๆกันไปแล้วครับ จากนั้นมาดูวิธีการผลิตของขนมฝรั่งกุฎีจีนกันบ้างครับ เริ่มตั้งแต่นำน้ำตาลไข่เป็ดแป้งสาลี่นำมากวนและคนให้เข้ากันครับ จากนั้นเตรียมแม่พิมพ์ครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งแม่พิมพ์ใหญ่และเล็กครับนำแป้งสาลีและส่วนประกอบทั้งหลายที่เราคนเข้ากันดีแล้วนำมาตักใส่แม่พิมพ์ครับ จัดวางลงไปในเตาครับ จากนั้นตกแต่งด้วยธัญพืชตามที่เราชอบเลยนะครับ และใช้วิธีการแบบดั้งเดิมโบราณเลยครับ นั่นก็คือใช้เตาถ่านนั่นเองครับทุกคน แม้ว่าจะมีแก๊สแล้วนะครับ เห็นไหมครับ แก๊สวางข้างๆ แต่เขาก็ไม่ใช้นะครับ เขาจะใช้วิธีการ นึ่งอบด้วยเตาถ่านครับ เพราะว่าจะได้กลิ่นถ่านแล้วก็ขนมก็จะกรอบนอกนุ่มในอร่อยมากๆเลยครับ นี่หลังจากที่อบจนได้ที่แล้วก็จะได้ภาพแบบนี้เลยครับ โรยด้วยน้ำตาล โอ้โห นี่นี่นี่เดี๋ยวผมแบะให้ดูเลยนะ นี่อร่อยจริงๆนะทุกคน ทานกับกาแฟอร่อยมากเลยครับ ขากลับผมก็เลยแวะ ซื้อติดไม้ติดมือกลับบ้านกันด้วย จากนั้นเรามาต่อกันที่พิพิธภัณฑ์บ้านกุฎีจีนครับ ชุมชนกุฎีจีนครับยังมีพิพิธภัณฑ์บ้านกุฎีจีนครับเป็นพิพิธภัณฑ์ของตนเองของชุมชนแห่งนี้ด้วยนะครับบอกเล่าเรื่องราวความเป็นมาของชาวกุฎีจีนจะเป็นยังไงเดี๋ยวเข้าไปดูกัน เข้ามาด้านในพิพิธภัณฑ์บ้านกุฎีจีนครับก็จะเจอกับร้านกาแฟก่อนเลยครับ ก่อนจะถึงทางขึ้นครับ มาถึงก็ตามธรรมเนียมครับ สั่งกาแฟครับกับน้ำเครื่องดื่มมาดื่มให้หายร้อนครับ ร้านด้านล่างครับเป็นร้านกาแฟสไตล์พิพิธภัณฑ์ครับ พื้นที่โล่งกว้างสะดวกสบายมากเลยครับ มีห้องน้ำด้วยนะ เรามานั่งพักสักครู่ก็มีกาแฟมาเสิร์ฟถึงที่เลยครับ ด้านล่างของพิพิธภัณฑ์บ้านชุมชนกุฎีจีนครับก็จะเป็นคาเฟ่ครับ ถ้าเกิดเหนื่อยล้าจากการเดินเที่ยวก็มาพักดื่มน้ำดื่มกาแฟที่ด้านล่างพิพิธภัณฑ์ได้ครับ และเดี๋ยวเราไปดูด้านบนกันว่าเป็นยังไง พักจิบกาแฟดื่มน้ำปัสสาวะเรียบร้อยแล้วครับ ก็ขึ้นไปชมพิพิธภัณฑ์ด้านบนกันครับ ด้านบนห้ามนำอาหารและเครื่องดื่มเข้ามานะครับ มาถึงแล้วก็ต้องถอดรองเท้าช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยนะครับ จากนั้นครับเราก็เข้าไปด้านในกันเลยครับ เขาก็จะเล่าประวัติความเป็นมาจุดเริ่มต้นสยามโปรตุเกส วาสโกดากามาผู้กะ ผู้ที่อ้อมแหลมกู๊ดโฮปคนแรกและเข้ามาที่ ทวีปเอเชียครับ
จริงอะ
ใช่ครับ
วัดอะไรนะ
วาสโกดากามา
วาสโก
อ่ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะอ่านแบบไหนถ้าอ่านถูกต้องก็น่าจะเป็นวาสโกดากามาแต่ในแบบเรียนภาษาไทยเราจะใช้คำว่าวาสโกดากามา
อืม ไม่ได้เป็นภาษาไทยเหรอวิชาภาษาไทย
วิชาสังคมศาสตร์ครับภูมิศาสตร์ เนี่ยพอดูดิจากลิสบอนอะ นี่อ้อมแหลมกู๊ดโฮปที่แอฟริกาใต้ แล้วมาที่เมืองกัวอินเดีย แล้วก็ มา ที่สยามมามาลายูแล้วก็เข้ามาที่สยาม ที่ธนบุรี สุดยอดไหม คืออ้อมโลกเนี่ยในสมัยที่ยังไม่มีเครื่องบิน มีแต่เรือ ช่วงแรกของพิพิธภัณฑ์ครับก็จะเป็นแผนที่เดินทางจากโปรตุเกสถึงอยุธยาในสมัยก่อนครับ มีวัดวาอารามที่งดงามพระราชวังหลวงสร้างด้วยไม้ประดับทองคำอร่ามส่วนบ้านเรือนผู้คนสร้างด้วยไม้เช่นกันว่ากันว่ามีสี่แสนหลังคาเรือนในอยุธยา
ก็คือเป็นชาวโอเดีย
โยเดีย
โยเดียหรือโอเดีย
โอเดีย ภายในพิพิธภัณฑ์ครับก็จะบอกเล่าเรื่องราวประวัติความเป็นมาครับพร้อมทั้งจัดแสดงข้าวของเครื่องใช้โบราณซึ่งจะมีทั้งของจริงและก็ของที่สร้างขึ้นมาเพื่อทดแทนของเก่าครับทำให้เราได้เห็นวิถีชีวิตของชาวโปรตุเกสในอยุธยาสมัยก่อนเลยครับ และนี่คือที่ดินที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชครับที่ได้พระราชทานให้กับชาวโปรตุเกสจึงเป็นที่มาของวัดซางตาครูสครับแล้วก็เป็นชุมชนกุฎีจีนมาจนถึงทุกวันนี้ครับ โซนถัดมาครับจะเป็นวิวัฒนาการของชุมชนกุฎีจีนครับตั้งแต่ชาวโปรตุเกสเข้ามาครับจนถึงยุคปัจจุบันเลยครับจะเห็นได้ว่าวัฒนธรรมของชาวโปรตุเกสกับวัฒนธรรมไทยได้ถูกหล่อหลอมกันเป็นหนึ่งเดียวครับทั้งความเชื่อด้านศาสนาและการใช้ชีวิตครับโดยเราก็ได้รับอิทธิพลจากชาวโปรตุเกสมากมายเลยครับไม่ว่าจะเป็นข้าวของเครื่องใช้หรือแม้แต่อาหารเช่นเดียวกันครับจะเห็นได้ว่าข้าวของเครื่องใช้โบราณก็ยังคงจัดแสดงเป็นของดั้งเดิมแท้ๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องจักสานชามช้อนจาน สากกระเบือหรือแม้แต่เครื่องสังกะโลกด้วยครับและนี่ครับยังมีตุ๊กตาผีด้วยครับเขาบอกว่าถ้าหกโมงแล้วระฆังโบสถ์ซางตาครูสดังและยังไม่เข้าบ้านผีเด็กจะมาหลอกครับนอกจากนี้ครับในพิพิธภัณฑ์บ้านกุฎีจีนยังมีแบบจำลองอาหารในสมัยในอดีตด้วยนะครับเมื่อครั้งที่กรุงธนบุรีเป็นเมืองหลวงของสยามในตอนนั้นครับเจ้าของคนแรกของพิพิธภัณฑ์นี้ครับก็คือนี่เลยครับ ภาพย่านเล็กครับหรือที่เขาเรียกกันว่าโวเล็กครับเป็นเจ้าของ ที่ดินผืนนี้ครับก่อนที่จะใช้ทุนทรัพย์ส่วนตัวของตระกูลเนี่ยในการสร้างพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ครับและเขาบอกว่ายังมีชั้นดาดฟ้าด้านบนพิพิธภัณฑ์ด้วยนะครับที่สามารถชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยาเดี๋ยวเราไปดูกัน ไหนๆเราก็มาแล้วครับก็เลยขึ้นไปด้านบนกันหน่อยครับ จากมุมนี้นะครับเราจะเห็นได้นะครับว่าย่านชุมชนกุฎีจีนริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งธนเนี่ย เป็นการผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมที่อย่างลงตัวนะครับตั้งแต่วัดกัลยาศาลเจ้าเทียนอันเกงหรือจะเป็นโบสถ์ซางตาครูส ทั้งหมดเนี่ยถูกหล่อหลอมด้วยกันผ่านทางด้านความเชื่อวัฒนธรรมและศาสนาแต่สุดท้ายทุกคนก็อยู่ร่วมกันได้ครับกับที่แห่งนี้ชุมชนกุฎีจีน เป็นไงกันบ้างครับจบกันไปแล้วนะครับสำหรับ One Day Trip กับชุมชนกุฎีจีนครับก่อนจากกันวันนี้ผมก็ลงนามเป็นที่ระลึกในพิพิธภัณฑ์กุฎีจีนครับว่าครั้งหนึ่ง Hymn's Life เคยมาที่นี่ และนี่ก็คือสำรับอาหารครับที่ชาวชุมชนกุฎีจีนได้เตรียมไว้ให้เราในวันนี้ครับและทั้งหมดนี้ กินไม่ได้ครับ